สวัสดีค่ะจ๋าค่ะ
สวัสดีค่ะ อิงค่ะ
สิ้นสุดการรอคอยกันแล้วนะคะ กับเจ้าตัวรุ่น X Series บอกเลยว่าประวัติความเจนใหม่ที่สวยมากเลย แต่เราขอพูดก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวอิงอะนะคะ จะมาเล่าประวัติความเป็นมานะคะ ว่า X Series ของเรามันมีกี่เจนแล้วนะอิง
X Series ของเรานะคะ เพื่อนๆ มีมา 2 เจนนะคะ เจนที่เพิ่งเปิดตัววันนี้นะคะ เป็นเจนที่ 3 แต่ว่าเจนแรกนะคะ เปิดตัวเมื่อปี 2010 นะคะ
เดี๋ยวเธอต้องถือคลิปอย่างนี้นะ <laughs>
<laughs> เฮ้ยอย่าดีอุตส่าห์เนียนแล้วนะแบบว่าไม่อยากให้รู้ว่าแบบถืออะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่เป็นไรนะ
โอเค
อันนี้คือเราก็อยากให้เพื่อนๆรู้เนาะประวัติความเป็นมาใช่ของ
เท้าความนิดนึง
X Series นะคะ ก็คือมีตั้งแต่ปี 2010 เลย แล้วก็มีมาเจนรว้มเจนเนี้ยก็คือเป็นเจนที่
โอ
3 แล้ว
การเปลี่ยนแปลงของ
วันนี้
X Series นี้เปลี่ยนแปลงเยอะไหมแต่ละช่วงเนี่ยแต่ละเจน
เปลี่ยนแปลงเยอะไหมก็จริง ๆ ก็เปลี่ยนแปลงตลอดนะ ทั้งเครื่องยนต์ทั้งรูปลักษณ์อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอิงขอไม่เจาะลึกแล้วกันนะคะ เพราะว่าคลิปนี้เราอยากจะให้เพื่อนๆดู เจนใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวก็คือ MY24 นั่นเองนะคะ เดี๋ยว
ตัว MY24 นี้การเปลี่ยนแปลงเขาเยอะหรือเปล่า
เปลี่ยนแปลงเยอะไหมก็เปลี่ยนแปลงเยอะนะ ด้านหน้าก็มีกระจังหน้าฝากระโปรงไฟหน้าเปลี่ยนใหม่เหมือน กระบะMY24 เลย แต่ว่าของ X Series ก็เหมือนเดิมที่เพื่อนๆรู้ก็จะมีพวกสติกเกอร์มี สัญลักษณ์ตัว X อะไรอย่างเงี้ยซึ่งบ่งบอกว่าเป็น X Series อยู่แล้ว
แต่ว่าคือเขาก็ยังคงความที่แบบว่า
ดูเท
โทนส่ี
ดูเท่ด้วย
โทนสีของเขานี้มีสีอะไรมั่งคะอิง
ก็คือจะบอกเพื่อนๆก่อนว่าเจนเนี้ยตัดสีออกไปด้วยนะคะ อย่างของตัวเก่าเนาะเจน2ก็คือจะมีสีเทาใช่ไหม 3 สีแต่ว่าMY24
ใช่
เนี่ยมีแค่2สีก็คือสีถ้าเป็น ตัวเตี้ย2ประตูตัวเตี้ย4ประตูตัวเตี้ยนะ ก็จะมีสีขาวกับสีดำขาวธรรมดาแล้วก็เป็นสีดำแต่ว่าในรุ่นยกสูง4ประตูอ่ะเอ้ยจะบอกว่ามี2ประตูยกสูงด้วยนะ
เหรอ
ใช่ Highlander 2ประตูกับ
ว้าว
Highlander 4ประตู แต่ในตัวสูงอ่ะจะมีสีขาวมุกแล้วก็สีดำ ตัดสีเทาออก
แต่สีเทาออกใช่ไหมอ๋อ
ใช่ ก็คือเอาง่ายๆเลย เอาใจพวกสายแบบชอบแนวสปอร์ตเท่ๆอย่างเงี้ยก็คือ เนาะเน้นขาวดำอะไรอย่างเงี้ย
ภายในของเขานี่ที่ว่าดูรูปคร่าวๆแล้วยังเหมือนเดิมไหมอิงว่า
ไม่เหมือนเดิมเปลี่ยนค่ะ
ไม่เหมือนเดิมเปลี่ยนด้วย
ใช่ แต่วันนี้เราแค่เอารูปรถมาแปะให้เพื่อนๆดูเป็น pattern ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ้ารถถึงโชว์รูมเมื่อไหร่เราจะไปรีวิวเจาะลึกรถทั้งภายนอกและภายในกันเลย
ใช่ บอกเลยว่ารอชมได้ในทางช่องเรานะคะช่อง EJ
ในชางในชาง
ใน ทางช่องเรานะคะช่องทาง EJ นะคะ รอติดตามชมกันได้อุ้ยตายละติดเพราะว่าจะเจอรถตัวใหม่นี้คือในเร็วๆนี้เนาะคง
ใช่ ก็
ไม่ช้า
ถ้ารถถึงเมื่อไหร่เราจะรีบทำคลิปรีวิวเจาะลึกทั้งภายนอกภายในให้เพื่อนๆชมแน่นอน